นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ผู้ชายคนนี้ อยากเป็นคนดีของเธอ บอกย้ำในใจเสมอ จะดูแลเธอให้ดีที่สุด
คนรุ่นใหม่ใส่ใจไม่ละทิ้งหน้าที่โปรดเลือกนายณัฐพงศ์ศรีภักดีหรือแมนเป็นสมาชิกสภาเทศบาลเมืองชัยนาทเขต1 โปรดกาเบอร์ 3เบอร์ 3 เบอร์
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
3กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลเมืองชัยนาทเขต1ที่เคารพรักทุกท่านวันอาทิตย์ที่ 13 กุมภาพันธ์ 2565 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองชัยนาทเขต
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
1 เลือกตั้งซ่อมตำแหน่งที่ยังว่างโปรดเลือกนายณัฐพงศ์ศรีภักดีหรือแมนเป็นสมาชิกสภาเทศบาลเมืองชัยนาทเขต1โปรดกาเบอร์ 3เบอร์ 3 เบอร์ 3 จากชุมชนเพื่อชุมชนมุ่งมั่นพัฒนาเพื่อส่วนรวมเป็นที่ตั้งรู้งานรู้พื้นที่รู้ปัญหาอาสารับใช้พร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขขอโอกาสสารงานต่อก่องานเดิมริเริ่มงานใหม่ร่วมใจพัฒนาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนเพื่อความอยู่ดีมีสุขของชาวเทศบาลเมืองชัยนาทเขต1โปรดเลือกโปรดให้โอกาสนายณัฐพงศ์ศรีภักดีหรือแมนโปรดกาเบอร์ 3 เบอร์
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
3 เบอร์ 3 พร้อมสนับสนุนส่งเสริมมุ่งเน้นพัฒนาเทศบาลเมืองชัยนาทเขต1ให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทางทำงานติดดินรู้งานรู้หน้าที่รู้พื้นที่มีประสบการณ์บริหารงานเป็นเน้นการพัฒนาที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางพร้อมสานต่อทุกการพัฒนาเพื่อสร้างเทศบาลเมืองชัยนาทเขต1ให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทางรู้งานรู้พื้นที่รู้ปัญหาใจถึงพึ่งพาได้แน่นอนคนรุ่นใหม่ใส่ใจไม่ละทิ้งหน้าที่จากชุมชนเพื่อชุมชนโปรดเลือกนายณัฐพงศ์ศรีภักดีหรือแมนเป็นสมาชิกสภาเทศบาลเมืองชัยนาทเขต1โปรดกาเบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 วันอาทิตย์ที่
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
13 กุมภาพันธ์นี้อยากเห็นการทำงานที่ดีเป็นระบบอยากได้คนทำงานโปรดไว้วางใจและช่วยกันสนับสนุนเลือกนายณัฐพงศ์ศรีภักดีหรือแมนเป็นสมาชิกสภาเทศบาลเมืองชัยนาทเขต1โปรดกาเบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 นายณัฐพงศ์ศรีภักดีหรือแมนเป็นคนดีมีความรู้ความสามารถขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องเป็นปากเป็นเสียงให้ท่านพร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขอย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 13 กุมภาพันธ์
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com
2565 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาขอเชิญพ่อแม่พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และเตรียมความปลอดภัยของตนไปเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองชัยนาทเขต1เลือกตั้งซ่อมตำแหน่งที่ยังว่างโปรดเลือกนายณัฐพงศ์ศรีภักดีหรือแมนโปรดกาเบอร์3เบอร์3เบอร์
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetit.com
3 คนรุ่นใหม่ใส่ใจไม่ละทิ้งหน้าที่จากชุมชนเพื่อชุมชน 13 กุมภาพันธ์เข้าคูหากาเบอร์3เบอร์3เบอร์
ภาพใจ
3 แล้วท่านจะไม่ผิดหวัง
ดวง ทุกอย่างต้องไปได้ดีขอเพียงแฟนพี่เข้าใจ